ณ อาณาจักรแห่งหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองมานานนับศตวรรษ ผู้คนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้การปกครองของพระเจ้าอภิรักษ์ และพระนางสุธาทิพย์ วันหนึ่ง ข่าวอันน่ายินดีก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมือง เมื่อมีการประกาศว่า พระนางสุธาทิพย์ทรงพระครรภ์ พระเจ้าอภิรักษ์ทรงปลาบปลื้มพระทัยยิ่งนัก พระองค์ทรงดูแลพระนางอย่างใกล้ชิด มเหสีของข้า เจ้าต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ลูกของเราจะได้แข็งแรง เพราะเขาเป็นความหวังของแผ่นดินนี้ หม่อมฉันจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพคะท่านพี่ พระนางกล่าวพร้อมกับลูบมือไปที่พระครรภ์อย่างอ่อนโยน เหล่าหมอหลวงและนางกำนัลต่างพาการเตรียมการต้อนรับการประสูติของพระโอรสพระธิดา พระเจ้าอภิรักษ์ทรงรับสั่งให้สร้างเปลทองคำประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า และทรงเชิญพราหมณ์ผู้ทรงภูมิมาทำนายชะตาชีวิตของทารกในพระครรภ์ เมื่อถึงวันประสูติทั่วทั้งพระนครต่างตื่นเต้นและรอคอย เสียงระฆังดังกังวานไปทั่วเมือง เพื่อประกาศข่าวการประสูติ ในที่สุดพระธิดาองค์น้อยก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พระเจ้าอภิรักษ์และพระนางสุธาทิพย์ทรงปลาบปลื้มยิ่งนัก และได้ตั้งชื่อพระธิดาว่า เจ้าหญิงแก้วกัลยา อันหมายถึงดวงแก้วอันล้ำค่าแห่งแผ่นดิน ทุกเช้าพระนางสุธาทิพย์จะทรงขับกล่อมด้วยบทกวีโบราณแก่องค์หญิงน้อย ส่วนพระเจ้าอภิรักษ์ก็ทรงเล่านิทานให้ฟังทุกค่ำคืน เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และวีรบุรุษในอดีต เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและความกล้าหาญให้แก่พระธิดา 3 ปีผ่านไป เจ้าหญิงแก้วกัลยาก็ทรงเจริญวัยขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใส ปัญญาเฉียบแหลมเกินวัย ทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็นต่างชื่นชมไม่ขาดปาก วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงแก้วกัลยาเดินเล่นในอุทยาน ก็มีผีเสื้อสีทองตัวหนึ่งบินมาเกาะที่แขนของเจ้าหญิงน้อย เจ้าหญิงทรงยิ้มอย่างมีความสุข และพูดกับผีเสื้ออย่างอ่อนโยน เจ้าช่างงดงามนัก ข้าอยากจะบินไปกับเจ้าจังเลย ทันใดนั้น ผีเสื้อสีทองก็เปล่งแสงสว่างวาบ และกลายร่างเป็นนางฟ้าตนหนึ่ง นางฟ้ากล่าวว่า ตนคือนางฟ้าสุวรรณปีกทอง ผู้พิทักษ์แห่งแผ่นดิน นางมาเพื่อมอบพรวิเศษให้แก่พระธิดาองค์น้อย จากนั้นนางฟ้าสุวรรณปีกทองก็ยกมือขึ้น วาดเป็นวงกลมเหนือศีรษะของเจ้าหญิงแก้วกัลยา แสงสีทองอ่อนๆโอบล้อมองค์หญิงน้อยเอาไว้ ก่อนที่นางฟ้าจะกล่าวคำอวยพรแก่องค์หญิงน้อย ขอให้พระองค์จงเป็นดั่งผีเสื้อสีทอง งดงามอ่อนโยน และนำความสุขมาสู่ผู้คนทั่วแผ่นดิน ขอให้รอยยิ้มของพระองค์ เป็นดังแสงตะวันที่อบอุ่นหัวใจผู้คน และขอให้พระปัญญาของพระองค์ส่องสว่างนำพาแผ่นดินทองสู่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อกล่าวจบ นางฟ้าสุวรรณปีกทองก็หายวับไป ทิ้งไว้เพียงละอองทองคำที่โปรยปรายลงมารอบกายเจ้าหญิงแก้วกัลยา นับแต่นั้นมาทุกย่างก้าวของพระองค์จะมีผีเสื้อสีทองบินตามมาเป็นฝูงใหญ่ เป็นภาพที่งดงามและน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เรื่องราวของเจ้าหญิงแก้วกัลยาและผีเสื้อสีทอง แพร่สะพัดไปทั่วเมือง สร้างความปลาบปลื้มและความหวังให้แก่ประชาชนทั่วทั้งอาณาจักร ทุกคนต่างเฝ้ารอที่จะเห็นพระองค์เจริญวัยขึ้น และนำพาแผ่นดินทองไปสู่ความเจริญยิ่งขึ้นไป ทั้งสองพระองค์มองดูเจ้าหญิงแก้วกัลยาที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในสวน มีผีเสื้อสีทองบินวนเวียนรอบกายตลอดเวลา ภาพนั้นช่างงดงามราวกับภาพวาดในนิทาน เป็นภาพที่สร้างความหวังและความสุขให้กับทุกคนที่ได้พบเห็น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหญิงแก้วกัลยาก็เติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงาม ทั้งรูปโฉมและจิตใจในวัย 18 ปี ผมยาวสีดำขลับ ดวงตากลมโตเป็นประกายแวววาว ด้วยความฉลาดและอ่อนโยน ทุกวันเจ้าหญิงแก้วกัลยาจะออกไปเดินเล่นในตลาดเมืองหลวง พูดคุยกับชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอชอบนั่งฟังเรื่องราวของผู้คน ทั้งความสุข ความทุกข์ ทำให้เธอเข้าใจชีวิตของประชาชนมากขึ้น วันหนึ่ง พระเจ้าอภิรักษ์ก็ได้เรียกเจ้าหญิงเข้าพบเพื่อพูดคุยบางอย่าง ลูกรัก พ่อคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าควรได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรเพื่อนบ้านของเรา พ่อจะส่งเจ้าไปเยือนอาณาจักรมณีรัตน์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไมตรี ระหว่างสองแผ่นดิน ลูกจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพคะท่านพ่อ เธอตอบด้วยรอยยิ้มที่สดใส ไม่กี่วันต่อมา เธอก็เดินทางไปยังอาณาจักรมณีรัตน์พร้อมขบวนเกียรติยศ เมื่อไปถึง เธอก็รู้สึกทึ่งและตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของพระราชวัง ที่สร้างจากหินอ่อนและประดับประดาด้วยอัญมณีนานาชนิด ในงานเลี้ยงต้อนรับ เจ้าหญิงก็ได้ยินเสียงเพลงไพเราะดังมาจากสวนด้านหลังพระราชวัง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงแอบออกไปดู ที่นั่นเธอเห็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขามีผมสีดำ ดวงตาคมเข้ม และรอยยิ้มที่อบอุ่น เธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันที เมื่อเดินเข้าไปสอบถาม จึงได้ทราบว่า เขาก็คือเจ้าชายหาญกล้านั่นเอง ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ ดูเหมือนว่าท่านกำลังเศร้าๆนะเพคะเจ้าชาย ข้าแค่ฝึกร้องเพลงน่ะองค์หญิง ไม่มีอะไรหรอก ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง แม้จะพบกันเป็นครั้งแรก แต่ก็รู้สึกคุ้นเคย ราวกับเคยรู้จักกันมานาน เจ้าหญิงแก้วกัลยาเล่าเรื่องผีเสื้อวิเศษให้เจ้าชายฟัง ส่วนเจ้าชายก็เล่าเรื่องการผจญภัยของเขาในป่าลึกให้เธอฟัง เจ้าหญิงฟังด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน วันต่อๆมา ทั้งสองพระองค์ก็ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น พวกเขาเดินเล่นในสวนดอกไม้ นั่งเรือในทะเลสาบ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการปกครองบ้านเมือง ความรู้สึกพิเศษค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทั้งคู่ คืนสุดท้ายก่อนที่เจ้าหญิงจะต้องเดินทางกลับ เจ้าชายหาญกล้าก็ได้พาเธอขึ้นไปบนหอคอยสูงสุดของพระราชวัง องค์หญิง ข้าดีใจมากที่ได้รู้จักท่าน ไม่เคยมีใครทำให้ข้ารู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ข้าก็เช่นกันเพคะองค์ชาย เจ้าหญิงแก้วกัลยารู้สึกใบหน้าร้อนเผาทั้งสองมองตากันด้วยความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เจ้าชายค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ เจ้าหญิงหลับตาพริ้ม และในวินาทีนั้น ริมฝีปากของพวกเขาก็แตะกันเบาๆ เป็นจูบแรกที่หวานละมุนและเต็มไปด้วยความรัก เมื่อพวกเขาผละออกจากกัน ฝูงผีเสื้อทองก็บินวนรอบตัวของทั้งคู่ ส่องแสงระยิบระยับในความมืด เหมือนเป็นการอวยพรให้กับความรักที่เพิ่งเริ่มต้น วันรุ่งขึ้นเจ้าหญิงแก้วกัลยาก็เดินทางกลับบ้านเมืองพร้อมกับความทรงจำอันแสนหวานและความหวังว่าจะได้พบกับเจ้าชายอีกครั้ง หลังจากกลับมาจากอาณาจักรมณีรัตน์ เจ้าหญิงแก้วกัลยาก็ดูมีความสุขมากขึ้นเธอมักจะยิ้มกับตัวเองโดยไม่มีเหตุผลและชอบนั่งเหม่อมองท้องฟ้าพลางถอนหายใจเบาๆทุกคนในราชวังต่างสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ วันหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงกำลังเดินเล่นในสวน พระมารดาก็เดินเข้ามาหาและพูดคุยกับองค์หญิงถึงการเปลี่ยนแปลงของเธอ ลูกแม่ เจ้าดูมีความสุขขึ้นมากเลยนะ มีอะไรจะบอกแม่หรือเปล่า ลูกได้พบใครบางคนที่พิเศษมากเพคะท่านแม่ จริงเหรอจ๊ะ แล้วใครกันคือผู้ที่โชคดีคนนั้น เจ้าหญิงรู้สึกขวยเขินที่จะบอกกับพระมารดา ได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขและเอียงอาย แต่ที่สุดก็ต้องตอบพระมารดาว่า เขาก็คือเจ้าชายหาญกล้าแห่งอาณาจักรมณีรัตน์นั่นเอง อ๋อ แบบนี้นี่เอง แม่ดีใจด้วยนะลูก ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะเจ้าเป็นหญิง ลูกเข้าใจแล้วเพคะ ลูกจะระวังตัวเพคะท่านแม่ แต่แล้วจู่ๆเจ้าหญิงแก้วกัลยาก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง เธอเซถลาล้มลงกับพื้น พระนางสุธาทิพย์ตกใจมาก รีบเรียกคนมาช่วย เจ้าหญิงถูกนำตัวเข้าไปในพระตำหนัก หมอหลวงถูกเรียกมาตรวจอาการทันที พระเจ้าอภิรักษ์รีบมาดูอาการพระธิดาด้วยความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา หมอหลวง หม่อมฉันไม่ทราบสาเหตุพะยะค่ะ อาการของเจ้าหญิงแปลกมาก ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนพะยะค่ะ ยิ่งนับวัน อาการของเจ้าหญิงก็ยิ่งทรุดหนัก เธอมีไข้สูง ร่างกายอ่อนแอ และบางครั้งก็พูดจาสับสน ฝูงผีเสื้อสีทองที่เคยบินตามเธอก็หายไปด้วย เหลือเพียงผีเสื้อตัวเดียวที่วนเวียนอยู่รอบๆเตียง พระเจ้าอภิรักษ์ส่งคนไปตามหมอเก่งๆ จากทั่วทุกหัวเมือง แต่ไม่มีใครรักษาอาการของเจ้าหญิงได้ ทุกคนในวังต่างก็เศร้าโศกเสียใจ ต่างภาวนาขอให้องค์หญิงหายประชวรโดยเร็ว ในคืนหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงนอนป่วยอยู่บนเตียง เธอลืมตาขึ้นและเห็นนางฟ้าสุวรรณปีกทองยืนอยู่ข้างเตียง จึงได้เอ่ยถามนางฟ้าราวกับรู้ตัวว่าจะไม่รอดแล้ว ท่านนางฟ้า ข้าจะตายแล้วใช่ไหม ข้าเสียใจด้วย แก้วกัลยา แต่เจ้าไม่ได้ถูกลิขิตให้อยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไป พรที่ข้าให้เจ้าไว้กำลังจะพาเจ้ากลับสู่สวรรค์ ข้ายังไม่อยากไป ข้ายังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมาก และข้ายังไม่ได้บอกลาเจ้าชายเลย เช้าวันต่อมา เจ้าหญิงลืมตาขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย เธอมองหน้าพระบิดาและพระมารดาที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้ารักท่านทั้งสองมาก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะเพคะ พระเจ้าอภิรักษ์และพระนางสุธาทิพย์กุมมือพระธิดาเอาไว้แน่น และบอกรักพระธิดาเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าหญิงแก้วกัลยายิ้มอ่อนๆ แล้วก็หลับตาลง ลมหายใจของเธอค่อยๆเบาลงจนหยุดสนิท ในวินาทีนั้น ผีเสื้อสีทองตัวสุดท้ายก็บินออกไปทางหน้าต่างอย่างเงียบๆ พระเจ้าอภิรักษ์และพระนางสุธาทิพย์กอดร่างอันไร้วิญญาณของพระธิดาพลางร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศกปิ่มจะขาดใจ ลูกรัก ขอให้เจ้าไปสู่สุคตินะลูกรัก พระเจ้าอภิรักษ์พูดด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า และข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงแก้วกัลยาก็แพร่สะพัดไปทั่วเมือง ประชาชนต่างร่ำไห้และไว้ทุกข์ ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับมืดครึ้มไปด้วยเมฆฝน ราวกับธรรมชาติกำลังร่วมไว้อาลัย ณ อาณาจักรมณีรัตน์ เจ้าชายหาญกล้าได้รับข่าวร้าย และทรุดลงกับพื้นด้วยความเศร้าโศก เขาร้องไห้อย่างหนัก และสาบานว่าจะไม่มีวันลืมความรักในครั้งนี้ พระเจ้าอภิรักษ์ประกาศให้มีการจัดพิธีพระศพอันยิ่งใหญ่สมพระเกียรติแก่พระธิดา ประชาชนทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมายังเมืองหลวงเพื่อร่วมไว้อาลัย ในวันพิธี โลงแก้วของเจ้าหญิงแก้วกัลยาถูกประดับประดาด้วยดอกไม้และอัญมณีล้ำค่า วางอยู่บนแท่นทองคำกลางลานพิธี รอบๆมีเทียนนับพันเล่มถูกจุดสว่างไสวควันธูปหอมลอยอวนไปทั่วบริเวณ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเกือกม้าดังมาแต่ไกล ทุกคนหันไปมอง เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งควบม้ามาอย่างรวดเร็ว เขาลงจากม้าและวิ่งตรงมาที่แท่นพิธี เขาก็คือเจ้าชายหาญกล้านั่นเอง เจ้าชายประกาศขอร่วมไว้อาลัยแด่เจ้าหญิงแก้วกัลยา พระเจ้าอภิรักษ์พยักหน้าอนุญาต จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปใกล้โลงแก้วที่บรรจุร่างของเจ้าหญิง ก่อนจะคุกเข่าลงข้างแท่นและร่ำไห้ด้วยความเสียใจ แก้วกัลยา ข้าเสียใจที่มาไม่ทันได้บอกลาเจ้า ข้าสัญญาว่าจะรักษาความทรงจำของเราเอาไว้ตลอดไป เขาหยิบสร้อยคอที่ทำจากอัญมณีสีฟ้าออกมา แล้ววางไว้บนโลงแก้ว และบอกว่ามันคือของขวัญที่เขาตั้งใจจะมอบให้เธอ ทันใดนั้นสร้อยคอก็เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆ ทุกคนต่างประหลาดใจ แม้แต่พระเจ้าอภิรักษ์ก็ทรงตะลึง พราหมณ์ผู้ทรงภูมิที่อยู่ในพิธีก็รีบเข้ามาดูใกล้ๆ แล้วหันไปกล่าวกับพระเจ้าอภิรักษ์ด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจ ฝ่าบาท นี่มันเป็นนิมิตหมายอันดี ความรักบริสุทธิ์ของเจ้าชายหาญกล้า ได้ปลุกพลังวิเศษในตัวเจ้าหญิงกัลยาแล้ว แม้ร่างกายของเธอจะจากไป แต่วิญญาณของเธอจะยังคงอยู่เพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ พระเจ้าอภิรักษ์พยักหน้าด้วยความเข้าใจ พระองค์หันไปที่เจ้าชายหาญกล้าอย่างมีความหวัง เจ้าชาย ความรักของท่านที่มีต่อลูกสาวของเราช่างยิ่งใหญ่นัก ตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะได้รับการสถาปนา เป็นผู้ครองนครแห่งนี้แทนข้า ทุกคนในพิธีต่างคุกเข่าลงต่อหน้าเจ้าชาย เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหลาดใจ พราหมณ์ผู้ทรงภูมิเข้ามาอธิบายให้เจ้าชายฟัง ว่าตามความเชื่อโบราณของผู้ที่สูญเสียคนรักในวัยหนุ่มสาว จะได้รับพลังพิเศษจากสวรรค์ เจ้าชายจะต้องไว้อาลัยเป็นเวลา 40 วัน เจ้าชายหาญกล้าพยักหน้ารับ และยินดีทำตามประเพณีของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าหญิงแก้วกัลยา พิธีศพดำเนินต่อไป เมื่อถึงเวลาเผา เปลวไฟสีทองก็ลุกโชนขึ้นท่ามกลางเสียงสวดมนต์ของพราหมณ์ ควันสีขาวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และในช่วงเวลาสั้นๆ ทุกคนเห็นภาพเจ้าหญิงแก้วกัลยายิ้มอย่างอ่อนโยน ปรากฏในกลุ่มควัน ก่อนจะจางหายไป หลังจากพิธีเสร็จสิ้น เจ้าชายหาญกล้าก็ถูกนำตัวไปยังวังแห่งความโศกเศร้า ซึ่งเป็นปราสาทหินสีขาวที่ตั้งอยู่ห่างจากพระราชวังหลวง เขาจะต้องใช้ชีวิตที่นั่น โดยไม่พบปะผู้คนนอกจากคนรับใช้ที่คอยดูแลความเป็นอยู่เท่านั้น ขณะที่เจ้าชายก้าวเข้าสู่วังแห่งความโศกเศร้า เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ราวกับว่าวิญญาณของเจ้าหญิงกำลังอยู่เคียงข้างเขา ผู้คนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในใจของทุกคนยังคงระลึกถึงเจ้าหญิงแก้วกัลยา และหวังว่าวันหนึ่งความสุขและความรุ่งเรืองจะกลับมาสู่แผ่นดินนี้อีกครั้ง ณ วังแห่งความโศกเศร้า เจ้าชายหาญกล้าใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งสมาธิ และรำลึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกับเจ้าหญิง บางครั้งเขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบของเธอ และเห็นเงาของเธอในความฝัน คืนหนึ่ง เจ้าชายก็ฝันไปว่าเจ้าหญิงแก้วกัลยามาปรากฏตัวให้เห็น เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า เขาไม่ควรจมอยู่กับความเศร้าโศกอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกไปช่วยเหลือผู้คน และนำพาแผ่นดินไปสู่ความรุ่งเรือง นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการ เจ้าชายตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกสดชื่นและมีพลัง เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง เจ้าชายขอเข้าเฝ้าพระเจ้าอภิรักษ์และกล่าวขอพระราชทานอนุญาตออกจากวังแห่งความโศกเศร้า เขาเชื่อว่าถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะต้องทำตามความปรารถนาขององค์หญิง นั่นก็คือการช่วยเหลือผู้คนนำพาบ้านเมืองไปสู่ความรุ่งเรือง เจ้าพูดถูกแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้า แก้วกัลยาคงจะภูมิใจในตัวเจ้ามาก พระเจ้าอภิรักษ์ทรงยิ้มอย่างอบอุ่นอีกครั้ง ในรอบหลายสิบวัน เจ้าชายหาญกล้าออกจากวังแห่งความโศกเศร้า พร้อมกับอาทิตย์สหายรักของเขา ทั้งสองเริ่มเดินทางไปช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และฟื้นฟูบ้านเมืองที่ทรุดโทรมหลังจากการจากไปของเจ้าหญิง ที่ไหนก็ตามที่เจ้าชายเดินทางไป มักจะมีผีเสื้อสีทองบินตามมาด้วยอยู่เสมอ ผู้คนเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของเจ้าหญิงแก้วกัลยาที่คอยปกป้องและนำพาเขา เวลาผ่านไปหลายเดือน บ้านเมืองก็ค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดอกไม้เริ่มบาน ท้องฟ้ากลับมาสดใส และรอยยิ้มก็กลับมาสู่ใบหน้าของผู้คน ในวันครบรอบ1 ปีของการจากไปของเจ้าหญิงแก้วกัลยา มีพิธีรำลึกถึงเธอที่ลานหลวง เจ้าชายยืนอยู่บนแท่น มองไปยังผู้คนมากมายที่มาร่วมงาน แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า วันนี้เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเศร้าโศก แต่เรามาเพื่อเฉลิมฉลองชีวิตและความรักที่เจ้าหญิงแก้วกัลยามอบให้กับเรา และทุกคน เธออาจจะจากไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของเธอจะยังคงอยู่กับเราในทุกรอยยิ้ม ในทุกการกระทำแห่งความเมตตา และในทุกความฝันที่พยายามทำให้เป็นจริง เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วลานหลวง วินาทีนั้นเอง ฝูงผีเสื้อสีทองนับพันตัวก็บินขึ้นมาจากทุกทิศทุกทาง พวกมันบินวนเวียนเป็นวงกลมเหนือฝูงชน ก่อนจะรวมตัวกันเป็นรูปร่างของแก้วกัลยาที่กำลังยิ้มและโบกมือ ทุกคนตะลึงกับภาพที่เห็น รวมถึงเจ้าชายหาญกล้า เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ และได้ยินเสียงกระซิบของเจ้าหญิงแก้วกัลยาในสายลม ข้าภูมิใจในตัวท่านมาก จงนำพาแผ่นดินของเราไปสู่อนาคตที่สดใสเถิด ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ ภาพผีเสื้อสีทองค่อยๆจางไป ทิ้งไว้เพียงละอองแสงสีทองที่โปรยปรายลงมาเหนือผู้คน ทุกคนรู้สึกถึงพลังแห่งความหวังและความรักที่เต็มหัวใจ นับจากวันนั้น ทั่วทั้งเมืองก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ภายใต้การกระทำของเจ้าชายหาญกล้า ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเอื้อเฟื้อต่อกัน โดยมีเรื่องราวความรักของเจ้าหญิงแก้วกัลยา และเจ้าชายหาญกล้าเป็นแรงบันดาลใจ และทุกครั้งที่มีผีเสื้อสีทองบินผ่าน ผู้คนก็จะยิ้มและรำลึกถึงเจ้าหญิงผู้เป็นที่รักของพวกเขา รู้ว่าเธอยังคงเฝ้าดูและปกป้องแผ่นดินทองอยู่ตลอดไป จบบริบูรณ์